รณตายนามะ กรณาเทปายนามะ เอกทุงตรายนามะ วักรตุงดายนามะ กระจวักตรายนามะ มโหตรายนามะ ลองบุดรายนามะ ธมดวรนายนามะ วิตตายนามะ เวคนาชกายนามะ สมุขายนามะ บุทธายนามะ วิหรัตทายนามะ เดวเดวายนามะ วายุกิลกายนามะ เรตังจยายนามะ อิชาชติหรายนามะ เดวตราเตรยนามะ ชัมพุตยเสยนามะ กาเรสกาวหายนามะ กาเรปุตเรยนามะ สรวัตมณี นามา วัมชันติชันติ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการท่องโลกศรัทธาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทางช่อง สิบสาม สยามไทย วันนี้ผม ทอยฉัตรณรงค์วงศ์ชัยบูรณ์มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรแทนนายแพทย์ชัตนัยมุสิกชัยนะครับ ซึ่งวันนี้ติดภารกิจสำคัญ และขอบคุณพราหมณ์พราหมณ์ต้นนะครับที่ ให้เสียงสวดเพราะๆกับเรา แล้วก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคัมภีร์พระเวทในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แมนนฤทธิ์ครับ
ครับ
ครับผมครับพราหมณ์ต้นครับอ่า อ่าพระพิฆเนศเนี่ยมีกี่ปางแล้วปางไหนที่ควรจะเคารพบูชาบ้างครับ
ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับพระพิฆเนศเนี่ยมีปางมากมายเลยที่ ชาวอินเดียซึ่งเป็นต้นต้นฉบับ original ของ original ปูจาเนี่ย พระพิฆเนศมีมากกว่า สามสิบสอง ปางจริงๆแล้วที่ถูกกล่าวถึงนะอย่างน้อยๆนี่ประมาณ
อืมครับ
แปดสิบ ปางนะครับ
โอ้ครับเยอะมาก
แต่ว่าแต่ละปางเนี่ยก็จะมีลีลามี เทวลักษณะหรือว่าเทวปฏิมา
อ
จะเรียกืเทวมูรติก็ได้นะมีหลายคำที่สามารถที่จะบ่งบอกถึงปางต่างๆของพระองค์เนี่ยอย่างเช่นที่ดังๆก็จะมีนฤตยาคือปางที่พระพิฆเนศเต้นรำเนี่ยที่คนไทยชอบบูชา
มครับ นฤตยาอืม ครับ อืมครับ
นะฮะแล้วก็มีปาง มีพระพระสิทธิคณปติก็คือปางที่ศิลปากร บูชาเนี่ย
อืมครับ
นะฮะแล้วก็จะมีปาง บ้านละกนปติ บ้านละกนปติก็จะเป็นปางเด็กๆที่เราเห็นพระพิฆเนศคลานเหมือนเด็ก
อืม อืมแต่ละปางนี่แตกต่างกันยังไงวิธีการบูชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแต่ละปางเนี่ยจะมี นัยยะของพระธรรมนะจริงๆมันไม่ใช่ของการขอพรว่าเราเนี่ยจะอยากได้เรื่องเงินแล้วก็เลยบูชาปางนี้จริงๆมันไม่ใช่ แต่แต่ละกรของท่านแต่ละ เทวลักษณะของท่านเนี่ยสื่อถึงนัยยะพระธรรม นะฮะอย่างเช่นเหมือนกับเหรัมพะคณปติเนี่ย ปางที่มีห้าเสียนเนี่ยก็จะ สื่อถึงเรื่องชัยชนะสื่อถึงเรื่องการต่อสู้เนี่ยฮะอย่างที่ขึ้นภาพ บนจอทีวีในขณะนี้นะครับเป็นปางเหรัมพะหรือปางปัญจมุขก็ได้บางคนก็เรียกปัญจมุขก็คือจะสามารถมองได้ว่ามีพระพักตร์ในถึงห้าพระพักตร์นะครับก็จะเรียกปัญจมุขถ้ามีสิงโตอยู่ด้วยก็บางครั้งก็จะเรียกเหรัมพะ
อ
นะคืรับ
มครับแต่ละเศียรนี่มีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมถึงมีถึงห้าเศียรเลยฮะ
นี่เป็นปางใหญ่ที่สุดของพระพิฆเนศนะห้าเศียรสิบตอนเป็นปางใหญ่ที่สุดเพราะว่าท่านได้บรรลุพระโพธิธรรมชั้นสูงสุดแล้วก็สำแดงพระฤทธานุภาพออกมาในลักษณะของเทวลักษณะที่มีรายละเอียดแตกต่างกว่าปางอื่นๆก็คือแสดงถึงอำนาจนั่นเองนะครับ
อ๋อ อืม อืม พี่แมนครับมีคำถามเห็นว่ามีคำถามอะไรก่อนที่จะเข้ารายการที่จะถามถามพราหมณ์ต้นนะฮะ
ก็เคย เคยเห็นบางปางที่ดูคล้ายผู้หญิงเนี่ยใช่ท่านด้วยหรือเปล่าแต่ก็แต่ดูเหมือนผู้หญิงเลย
พระพิฆเนศเนี่ยมีอยู่สองปางที่มี มีพลังของสตรีอยู่คือพลังศักติอยู่นะปางแรกก็คือนารีกนปตินารีกนปติก็คือเป็นปางที่มีวันวันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะฮะเพราะว่าหายากมาก
ครับ
หายากมากแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะมีเป็นชาวไทยแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ก็คืออาจารย์อาจารย์ปิ๊กที่เรารู้จักกันนะฮะและครั้นี้เนี่ยก็จะมีมีเหมือนกับลักษณะปทุมฐานอยู่เลยเป็นแต่เสียนเป็นพระพิฆเนศนะปางนี้เป็นการบูชารวมพลังระหว่างพระแม่อุมากับพระคเนศ
อืม อ๋อครับ
นั่นเองจริงๆแล้วนะคือเหมือนเหมือนกับเป็นเป็นอุมาบุตรีนะ
อืม อ๋อครับ
อ่าแต่เป็นเสียนเป็นพระคเนศพระคเนศจริงๆท่านชื่ออุมาบุตรา
อืม
อืม
ชื่อชื่อแรกๆเลยอุมาบุตราแต่พอแปลงเป็นอันนี้ก็เป็นอุมาบุตรี
อ๋อ
แล้วก็นี่จะมีพลังเหมือนกับถ้าเป็นมือก็เป็นมือของพระแม่อุมาละ อสูรก็จะไม่กล้า
ครับ
ประมาณอย่างนั้นฮะแล้วก็มีลักษมีกนปติ แต่ตัวยังเป็นผู้ชายแต่เป็นพลังของพระแม่ลักษมี
อืม อ๋อครับ
ก็มีลักษมีกนปติ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้ชมทางบ้านแล้วอยากจะบูชาเกี่ยวกับเรื่องความรักเงี้ยได้ไหมครับ ความรัก
เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยก็อย่างเช่นพระพิฆเนศที่อยู่ข้างหลังพราหมณ์ตอนนี้นะฮะเป็น องค์ตัวอย่างที่นำมาเข้าจากอินเดีย คือเป็น พระพิฆเนศที่ปั้นจากดิน ดินนี่ก็จะเป็นธาตุของมารดา ก็จะเกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์ดังนั้นเวลาที่เราบูชาพระพิฆเนศถ้าเราต้องการเรื่องความรักมาเป็นอันดับหนึ่งสมมุติว่าเรื่องเงินเรื่อง งานเนี่ยเราโอเคละเรื่องอื่น เราต้องหาพระพิฆเนศที่ปั้นจากดิน
อืม
อื
เพราะดินเนี่ยเป็นพลังของปฐวี
ม
ปฐวีธาตุนี่ก็คือพลังมารดา ก็คือเราจะได้ความรักที่มั่นคง ความบริสุทธิ์ของความรักกลับคืนมา
คือต้องเป็นดินใช่ไหมฮะต้องปั้นจากดิน
ต้องเป็นดินคุณจะบูชากี่กรก็ได้แต่ต้องเป็นดิน
อืมครับ
พระพิฆเนศโดยตรงเพื่อความรักจริงๆแล้ว ได้ทุกปาง
อืม
แต่ถ้าคุณบูชา ที่ทำจากธาตุดินดีที่สุด
แล้ววิธีการที่จะบูชาพระพิฆเนศเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างฮะ
โอ้มีเยอะแยะ วิธีการพระพิฆเนศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะ กเนชปูจา หรือจะเป็นลักษณะของอังกลัมก็ได้ การทำหม้อกาลัสขึ้นมาแล้วก็ตกแต่งให้เป็นรูปพระพิฆเนศก็ได้
อืม อย่างที่สัปดาห์ก่อน
อันอันอ่าใช่ แต่อันนั้นมันเป็นลักษณะซับซ้อน แต่ถ้าง่ายๆเลยเนี่ย เราขึ้นน้ำเราขึ้นนม แล้วเราก็โปรยดอกไม้ถวาย หรือเราเอาดอกไม้เป็นพวงเนี่ยมาคล้องพระองค์นะฮะแต่ต้องระวังว่าเวลาบูชาพระพิฆเนศเนี่ย บางคนเนี่ยคล้อง ดอกไม้พระพิฆเนศจนมิดตัวไปหมดเลยเนี่ย ต้องระวังตรงพระหัตถ์ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าซูมไปที่พระพิฆเนศด้านบนนะฮะ เราจะเห็นว่ามีพระหัตถ์ที่ประทานมุทราคือประทานพรอยู่เนี่ย ต้องระวังอย่าให้ดอกไม้ไปปิดส่วนนั้นเด็ดขาด เพราะพระพิฆเนศเนี่ยท่านมีตัวตนจริงๆ
อืม
ท่านมาสถิตอยู่ในเทวรูป แล้วท่านอวยพรให้เราเนี่ยท่านผ่านจากพระหัตถ์ขวา
อื
นะฮะถ้าเกิดว่ามีอะไรไปปิดอย่างเช่นเราเอาผ้าหรือเอาอะไรไปวางมาท่านจะอวยพรเราไม่ได้
ม คือห้ามปิดมือเด็ดขาด
อันนี้ ห้ามปิดมือคุณจะปิดอะไรก็ได้คุณจะตกแต่งเทวรูปยังไงก็ได้ เอาดอกไม้ไปวางเอาผ้าไปคล้องเอาสร้อยไปคล้องอะไรก็ได้ แต่ระวังอย่าให้สร้อยหรือดอกไม้ไปบังพระหัตถ์ไม่อย่างนั้นคุณสวด ให้ตายหรือว่าคุณอวยพรคุณขอพรโดยการถวายของเต็มจนบังไปหมดเนี่ยคุณก็จะไม่ได้พร
อืมครับแล้ววันที่ควรจะบูชาเนี่ยมีวันไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
มีตำนานบอกว่าการบูชาพระพิฆเนศเนี่ยควรผ่านวันศรีหริวันศรีหริก็คือวัน พระพฤหัสบดีนั่นแหละ
อืม
พฤหัสบดีเนี่ยเป็นปางหนึ่งของพระวิษณุเทพ พระวิษณุเทพมีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อพระหัสบดี นะฮะเพราะงั้นเนี่ยการที่บูชาพระองค์ในในวันนั้นเนี่ยดีมากเลย
อืมครับ
เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยนอกจากจะเป็นบุตรของพระอุมาจริงๆแล้วนะ เดิมที่เป็นบุตรของพระอุมา พระองค์แรกเลยแหละ แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาได้พรจากพระศรีหริคือวิษณุเทพ
อืมครับ
ก็เลยถ้าบูชาผ่านพระศรีหริเนี่ยจะดี
ครับ
จะดีกับวันลักษมีก็คือวันศุกร์
อ๋อครับ
พฤหัสกับศุกร์สองวัน แต่เขาบอกว่าถ้าบูชาวันจันทร์ไม่ค่อยดี
อืมครับคือห้ามวันจันทร์
โอ้ก็ก็ก็คือเว้นวันจันทร์ไว้เท่านั้นใช่ไหมครับ
เออเขาบอกไม่ค่อยดี แต่ผมก็ผมก็บูชานะก็ไม่มีอะไร ก็รู้สึกดี
ทีนี้ที่ว่าก่อนที่จะบูชาเทพองค์อื่นๆเนี่ยต้องบูชาคเนชก่อนเนี่ย
เราเรียกว่าปฐมเทว ปฐมเทวะปฐมบูชา
ครับ
กาเนชเนี่ยเป็นปฐมบูชา
อืม
คุณจะบูชา องค์ใด องค์ใดคุณจะบูชาพระธรรมใดก็ตามเนี่ย
ครับ
คุณต้องบูชากาเนชก่อน เป็น universal God
อ๋อครับ
เพราะว่าพระคเนศเนี่ยเป็นตัวแทนของ การปรองดอง
อ๋อ
สมานฉันท์ท่านท่านสังเกตว่า ตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยพระวรกายของท่านเนี่ยดูเหมือนมนุษย์หรือเทวดาทั่วไป
ครับ
นะแต่พระเศียรเนี่ยดูเหมือนสรรพสัตว์
ครับ
อืม
การหลอมรวมระหว่าง ความต่ำต้อย และความสูงส่ง อยู่ตรงกลางนึกออกไหมฮะ
อืม ครับ
อ่าคล้ายๆกับเทพีบาสเตตของอียิปต์
อ๋อครับครับ
ที่มีเศียรเป็นแมวแต่พระพิฆเนศเนี่ยมีความน่ารักตรงที่ว่าพระเศียรท่านเนี่ยเป็นช้างเนี่ย จมูกเนี่ยบ่งบอกถึงการมีอายุที่ยืนยาว
อืม
หูเนี่ยบ่งบอกถึงการรับฟังเฉพาะธรรมะและข่าวดี
อ๋อครับ
สายพระเนตรตาที่ กว้างใหญ่หมายถึงมีมุมมองและวิสัยทัศน์
อืม
ปากอยู่ใต้จมูกหมายถึง อย่าพูดมาก
ครับอืม
ลิ้นเนี่ยร้ายกาจที่สุด ท่านจึงไม่ให้มีปาก คือถ้าท่านไม่มีปากคนบูชาท่านก็ไม่ควรมีปาก ไม่ควรที่จะพูดมากเพราะพูดไปมีแต่เสีย
อืม คือพูดให้น้อยดี
พูดให้น้อยที่สุดพูด
อืม
ครับ
เฉพาะเรื่องที่จำเป็นทานเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องทาน
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานล่ะฮะจะจะบูชายังไงดีครับ
เอ่อถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย
เป็นไม้หรือว่าเป็นเป็นอะไรที่เป็น
เรา เราโดยโดยทั่วไปทางอินเดียเราแนะนำให้บูชาเป็นทองเหลือง
ทองเหลืองอืมครับ
เพราะการงานเนี่ยมันเกี่ยวกับความหนักแน่นความมั่นคงทุกคนย่อมอยากจะได้รับหน้าที่การงานที่มั่นคงนะฮะเอ่อ เราก็ต้องหาธาตุที่มันหนักและมันมั่นคง
อืมครับ
ถ้าเราใช้เป็นธาตุไม้เนี่ยมันก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่ธาตุไม้เนี่ยเราจะบูชาเป็นเรื่องของพระเวทอะ บูชาเพื่อความ เป็นสิริมงคลทางจิตวิญญาณนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยมันจะได้เรื่องทรัพย์เรื่องงาน
ครับ
ความหนักแน่น
ครับ
นะครับ
แล้วที่ที่ว่ามีการบูชา บางองค์เนี่ยบางทีเราบูชาก่อนน่าจะเคยได้ยินมาว่าอย่างคริชนะเนี่ยเราบูชาคริชนะก่อนได้แต่ทีนี้ว่าถ้าเราจะบูชาคเนศก่อนแล้วก็ค่อยมาบูชาคริชนะก็ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
เขาโดยมารยาทแล้วเนี่ย เราจะควรจะบูชาเทพกนปติก่อน ควรจะบูชาพระคเนศก่อนเพราะว่าแม้กระทั่งทางกฤษณะหรือทางวัดฮาริกฤษณะซึ่งเป็นสูงสุดของทางกฤษณะเองนะฮะ
อืม
ก็ยังยอมรับว่าพระพิฆเนศเนี่ยคือผู้ที่ร่วมรจนาพระคัมภีร์
อืม
มหาปริตยุทธ์และก็พระคัมภีตาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องบูชาท่านในฐานะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ท่านเป็นประธานของเราก็ได้แต่เราต้องให้เกียรติท่านก่อน
อืม ครับ
ทางฮาริกฤษณะเองหลายคนก็ก็ยังให้เกียรติท่าน
ครับ
พูดถึงท่านว่าท่านเป็นผู้ร่วมรจนาพระคัมภีร์เพราะงั้นถ้าเกิดเราไม่มีพระพิฆเนศเนี่ยเราก็ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์พระคัมภีตาแล้วก็คัมภีร์หลายๆเล่มที่ท่านได้ช่วยฤาษีวิยาสะได้ได้ได้ช่วยรจนาขึ้นมานะฮะถ้าเกิดว่าทางจอภาพเนี่ยสามารถขึ้นรูปพระคเนศ
ครับ ครับ
ที่เป็นพระคเนศอยู่กับพระฤาษีนะครับ ขึ้นให้ประชาชนได้ดูเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าพระพิฆเนศเองท่านมีหลายบทบาท บทบาทเนี้ยท่านเป็น รจนากนปติก็คือเป็นปางที่ช่วยหรือวิทยากนปติ คือเป็นปางที่ช่วยให้ฤาษีวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ความรู้ในการรจนาพระคัมภีร์ ที่จริงแล้วข้อความพระคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยมาจากวิทยาศาสตร์ แต่ท่านไม่มีความรู้ในการเรียบเรียง
อืม อืม
คือคือมีแต่ไม่สามารถที่จะเรียบเรียงได้ทันเวลา
อืมครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ย
อืม
และพระคเนศเนี่ยเป็นพระองค์เดียวในจักรวาลที่ทำได้ เพราะท่านเนี่ยเป็นพระที่มีมันสมองปราดเปรื่องจริงๆ
อื
เทวดาทุกเหล่าชั้นพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เนี่ยยอมรับในพระพิฆเนศนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมเราจะแปลกใจว่าทำไมพระพิฆเนศได้รับการยอมรับจริงๆ
มครับ อืมอย่างนี้ถ้าเกิดผมอยากเรียนเก่งก็ต้องบูชาพระ
อืม
ถูกต้อง
พิฆเนศใช่ไหมฮะอืมครับ
สมควร เพราะอย่างน้อยคุณได้ความอ่อนน้อมแหละ เวลาคุณบูชาพระพิฆเนศเนี่ยอย่างแรกคุณมองไปเนี่ยท่านมีเศียรเป็นช้างเนี่ย คุณกดหัวลงต่ำแสดงว่าคุณยอมรับในธรรมชาติ คุณคุณไม่ได้ยึดถือแค่ว่าคุณเป็นมนุษย์นี่คุณใหญ่ที่สุด ไอ้อหังการนี่มันมีกันทุกคน แต่ถ้าคุณก้มหัวได้ให้พระพิฆเนศได้แสดงว่าจิตคุณเนี่ยมีเมตตามีความอ่อนน้อมพอสมควร เพราะคุณยอมรับว่าพระพิฆเนศซึ่งมีเศียรเป็นช้างเนี่ยก็ใหญ่กว่าคุณได้
อืมครับ
แสดงว่าจิตคุณเนี่ยบริสุทธิ์ในระดับหนึ่งละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเปิดกว้างปัญญามันก็มา แต่
อืม
อืม
คนที่มีอหังการก้มหัวให้ใครไม่ได้เลย ถามซิว่าจะฉลาดได้สักกี่น้
ครับ
อืม
ำวันหนึ่งสมองมันก็ต้องปิดถูกไหมครับ คนมีอหังการเนี่ยยังไงก็ตามอ่ะต่อให้เป็นคนดียังไงก็ตามสมองก็จะต้องปิด เพราะคิดแต่ว่าตัวเองดีวิธีการของตัวเองดี แล้วก็เผ่าพันธุ์ของตัวเองเท่านั้นที่ดีและถูกต้อง วันหนึ่งพอคิดอย่างนี้เยอะๆเข้า หลายๆคนเข้ามันก็เกิดสงคราม อย่างเงี้ยเขาถึงบอกว่าพระพิฆเนศเป็นปฐมเทพแห่งการบูชาคือให้คนได้เรียนรู้ความอ่อนน้อมต่อธรรมชาติ
อืม
ก็อาจจะเป็นนัยยะของทางวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งก็ได้
ครับ
อืมครับ
ครับเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนเนี่ยมีจิตใจที่เมตตากับธรรมชาติและสรรพสัตว์เยอะขึ้นหน่อย
อืม
ครับ
แล้วที่ว่าบูชาท่านเพื่อกำจัดอุปสรรคอันอันนี้หมายหมายความว่ายังไงบ้าง
บอกได้เลยว่าใช่ เพราะพระพิฆเนศนี่มีพลังในด้านการกำจัดอุปสรรคมากๆนะฮะ
อืม โอ้ครับ
เราจะเห็นว่าท่านเนี่ยมีงาที่หักไปหนึ่งข้าง แทบจะทุกรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าพระพิฆเนศเนี่ยมีงาหักไปข้างหนึ่ง เพราะว่าท่านเนี่ยผ่านอุปสรรคกับการที่ต้องฝ่าฟันและสู้รบกับปวสุราม
อืม
ซึ่งก็เป็นอวตารของนารยันนั่นแหละ แต่คือเป็นลีลาที่ต้องปะทะกันเพื่อให้พระพิฆเนศถูกผลักขึ้นไปเป็นโพธิธรรม
อืม อ๋อครับ
นะฮะ เมื่อ